นมผงว่าตัวแล้วอยู่เวลาแล้ว บายบายฉันเลิกฉันโตเป็นสาวแล้วฉันเลิกแล้วบายบาย
เลิกอะไรอะคะ
ก็ก็ ก็โตแล้วไง
เลิกนมผงแล้วเหรอคะ โตแล้วใช่ไหมคะ
แล้วใช่
บอกลาอีกที เราจะไม่กินแล้ว
เราจะไม่กินแล้วนะ
เราจะหันมากินนมกล่องแทนใช่ไหมคะ
เรากินนมกล่องแล้วนมโอเค
งั้นเราจะใส่ขวดนมเปล่า เราก็ต้องบอกลาขวดนมด้วยนะเนี่ย
ลาขวดนมนะได้
บอกลาขวดนมได้แล้วนะ
ได้
เพราะว่าเราโตแล้ว
เพราะว่าเราโตแล้วเราต้องใช้ใช้นี่หั่น นมไม่ เป็นแบบช็อกโกแลตแบบช็อกโกแลตสีขาวๆมันจะกัดได้
อืม
มันจะยืดยาวมันจะนุ่มนิ่มเหมือนเค้กมันจะทำเป็นแป้งเค้กได้
เหรอคะ
แป้งใช่แป้งเค้ก ใช่
อ่า วันคลิปนี้พอแค่นี้นะ
พอแค่นี้นะ
แล้วสวัสดีคุณผู้ชมก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
สวัสดีค่ะเราจะ เราจะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เจอที่ ค่ะบ๊ายบาย
เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้ว